เอ๊ะ มดแดงกัด เนี่ยหลายอยู่ดิ กระเทียมอยู่ใส่แม่ ลืมตอนกินมันก็จะ เพราะกากกระเทียมติดอยู่ในคอ ขับรถไปแล้วเหรอ ทักทายเพื่อนบ้าน รถดูดซ่วมข้างบ้านเลย มันอยู่นรกเลยอ่ะ
ซ้อมไปปะ
ซ้อมไม่มีทางอ่ะ ไม่มีทางได้ขึ้นที่สูง สวัสดีค่ะ มาพบกับอีแบมเบอลีนปูนปูนอีกแล้วนะคะในวันนี้แบมมีหนึ่งเมนูสุดพิเศษที่มันอลังการที่สุดเท่าที่ทำมานะคะ เราจะมาทำให้ทุกคนดูว่าแบมเบอลีนเนี่ยจะทำได้ไหมกับเมนู หมูหัน พิเศษอีกแล้วเนาะเมนูอะไรก็พิเศษไปหมด แต่ก่อนอื่นได้ขออนุญาตไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนก็แล้วกันนะคะ ว่าเราจะเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างในการทำหมูหันในวันนี้ แล้วเจอกันค่ะ อุปกรณ์ต่อไปที่เราจะต้องไปเตรียมนะคะ ก็คือเราต้องไปเอาต้นไผ่มาเพื่อมาปักไว้แล้วก็ไว้หันหมูนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่กำลังรอล้างหมูอยู่ ต้นไผ่คนอื่นเลย อยู่หลังบ้านเลยเฮาเอาได้เลย ได้อยู่ พอดีมืออยู่ถึงเท่านี้ ใหญ่เกินไปปะขอหน่อยนะคะ ไม่หนูว่าพอฟันไปสักนิดนึงใช่ปะเราก็ทำเหมือนทาซานอะเข้าใจคำว่าทาซานปะโหนปุ๊บมันจะหักปั๊บเลย
โหนเหรอ
ลองดู นี่ดีตา ไม่วงนี้มันดีตา โอ้โหเนรคุณจริงๆ นี่นะคะกับต้นไผ่ที่เรากำลังจะได้ เราก็จะมาเฮ้ยหมดแรง
หมดแล้ว เต็มเลยอีแบ
แม่ เอาหมดแรงออกเลยเนี่ย
ตีห้างมันไม่ได้เพียน
ไม่ แม่ขอไปได้ไหม มดแดงกัด นิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่
เต็มดอก
มดแดงสม มันเข้าไปอยู่ในเสื้อใน เนี่ยไหลอยู่ดิ
ก็มาเปิดออกมันไตมันเสียผาม
มดแดงกัด กัดเลยชอบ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 ตายเลย อุ้ยมดแดงเยอะมากอ่ะ โอเคช่วงนี้ขออนุญาตไปทำที่ย่างก่อนนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือตะไคร้แล้วก็รากผักชีนะคะที่ปลูกใหม่ <laughs> ปลูกไว้เลยที่สวนนะช่วย แล้วก็จะเป็นพวกผัก อืด แล้วก็จะเป็นนะคะพริกไทยแล้วก็จะเป็นสูตรที่เราจะปรุงด้วยตัวเราเอง เราก็มาถึงขั้นตอนที่เราจะมาเตรียมน้ำหมักชีวภาพ น้ำหมักหมูนะคะ ขั้นตอนหั่นตะไคร้ก่อน เพราะว่าตะไคร้ที่เราจะหั่น ถ้าเราใส่ไปเป็นแบบอย่างเงี้ย มันจะตำไม่ได้ เราต้องหั่นก่อน เพื่อเอาความแบบความอ่อน มันอยู่ไหนอะความอ่อนมัน หากพักซี่ตำ เขาบอกว่าเฮ็ดเสร็จแล้วก็โยนถิ่มเลย ตะไคร้ลงไป แล้วก็จะใส่ลงไปนะคะนี่เราทุบแล้ว แล้วก็จะเป็นพริกไทย เราใส่พอประมาณนะคะ มีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดพอประมาณของเรา พอย่าบอกว่าใส่3ห่อใส่3ห่อตีแต่ใส่ไป4ห่อป่ะ ช่างมัน นี่ก็คือขั้นตอนการโขลกนะคะ ให้มันเข้ากัน
ไปนะคะ
ให้กระเทียม กระเทียมอยู่ใส่แม่ กระเทียมอยู่ใส่แม่ ลืมให้กระเทียมพูดไปได้ไงแต่ไม่ได้ใส่แล้วเราโขลกรอไปก่อนนะคะ รอกระเทียมนิดนึงนะคะ เราอาจจะเตรียมขั้นตอนอาจจะไม่ถูกวิธีเท่าไหร่แต่เราก็ทำไปพร้อมกันได้ ต้องโขลกแรงๆนะคะ ถ้าโขลกไม่แรง มันจะไม่แหลกให้เรา เราขั้นตอนนี้ เราโขลกไปก่อนนะคะ แล้วก็กระเทียมตามหลังค่ะ ใครจะตามหน้าตามหลังได้หมดนะคะ แล้วแต่สูตรของแต่ละบุคคลนะคะ ใส่ให้มันพอประมาณนะคะ หมูเราตัวไม่ใหญ่มากกำลังน่ารัก จริงๆไม่แกะก็ได้นะ ถ้าขี้เกียจอะ แกะไหมไม่ต้องแกะเนาะ หรือว่ามันไม่นี่เกินไป ไม่ต้องแกะหรอก มันแบบเสียเวลาไง ตอนกินมันก็จะ เพราะกากกระเทียมติดอยู่ในคอ เราก็ตำได้ที่แล้วนะคะ นี่ ก็ใส่ในนี้ อันนี้ก็คือเป็นรสดีกับน้ำตาลที่เราเตรียมไว้นะคะเทลงไปเลย สิ่งที่ขาดไม่ได้เพิ่มความอร่อย ผงชูรสใส่หน่อยแสบหน่อยใส่หลายแสบหลายบ่ใส่บ่แสบ ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วขาวตราไม่บอก แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า2ช้อน3ช้อนใหญ่ ขับรถไปแล้วเหรอ ทักทายเพื่อนบ้านนะ <laughs> รถดูดซ่วมข้างบ้านเลย ดูดซ่วมไปแล้วเหรอ เชื่อไหมว่าน้ำหมักของเราเนี้ยหอมมากทุกคน เราก็จะเริ่มขั้นตอนการ หมักหมูมาดูกันค่ะ นี่คือน้องหมูของเรานะคะ แล้วก็จะมาทำการหมัก การหมักห้ามใช้แบบช้อนหรืออะไรทั้งนั้น เราต้องใช้นี่ค่ะ มือของเขานี่แหละ รับรองได้เลย ผู้ใดเห็นก็ต้องอยากกินอะต้องบอกว่าผู้ใดได้กินฝีมือแบมเบอรี่นี่ถือว่าแบบได้ขึ้นสวรรค์เราจะกลับด้านนะคะ การหมักด้านหนึ่ง แล้วเราจะใช้เวลาหมักสักประมาณ 5-10 นาทีนะคะ เพื่อให้ทุกอย่างมันเข้าเนื้อเข้าหนัง แล้วเราก็จะไปเตรียมการจุดไฟย่าง โอเค ขั้นตอนการหมักหมูของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปขออนุญาตไปจุดไฟนะคะ ตั้งฐานนะคะ เพื่อที่จะทำการย่างไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะเอาไปย่างนะคะ ทุกคนไปดูกันนะคะว่า <laughs> เอาใหม่ไปดูกันนะคะว่า
เอาไหม
มันจะอร่อย ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเอาไปย่างนะคะ ไปดูกันนะคะว่ามันจะอร่อยมากน้อยแค่ไหน ไปเกตยกเอายกแม่เอายกแม่ใส่บ้าแม่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
1 2 3 4ว่าไปเถอะไม่ถึงสักทีมันอยู่นรกเลยอ่ะ
ซ้อมไปปะ
ซ้อมไม่มีทางอ่ะไม่มีทางได้ขึ้นที่สูง ก็คือถ้าลงไปนรกก็ ขอจองกระทะทองแดงแล้วกัน จะเข้าไปเต้นสวยๆกับอีเกตแบมค่ะแบมค่ะ ดูแบมค่ะกับโก้แล้วก็มากับเกตต้องตกนรกด้วยกันแหละ ย่างมันไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ เราขออนุญาตไปตำน้ำจิ้มนะคะ เราไปดูสูตรน้ำจิ้มเราว่าจะอร่อยมากน้อยแค่ไหนนะคะ ทุกคน ไปดูกัน นี่ก็คือขั้นตอนการทำน้ำจิ้มนะคะ ที่เราเคี่ยวๆอยู่ก็คือเป็นน้ำตาลนะคะ น้ำตาล ไม่ได้อยู่ในปี๊บหรอก แต่เขาเรียกว่าน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วต่อไปเราก็จะเทน้ำมะขามลงนี่น้ำมะขามนะคะ ไม่ใช่มันเหมือนปลาร้าน้ำมะขามนะคะ จริงๆ ใส่เพื่อความเปรี้ยว เปรี้ยวแบบมะขามแบบธรรมชาติ แล้วก็จะเคี่ยวไปจนมันหนืดนะคะ ทุกคน พอก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำจิ้มหมูวันนี้เป็นน้ำจิ้มแบบบ้านๆน้ำมะขาม แต่เราจะบีบมะนาวใส่ตอนที่ว่าใส่ในถ้วยนิดนึงนะคะ ตักใส่ถ้วยก่อน เดี๋ยวไปดูหมูก่อนนะคะ ปัดปัดป่าปัดป่าปัดป่า ปัดป่าปัดป่าปัดป่าไปเถอะ นี่หมูเราเสร็จแล้วนะคะทุกคน โคตรเหลืองคือเรื่องเป็นตาแสบคักนี่ดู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  เราจะไปกินให้ดูนะคะทุกคนว่าวันนี้หมูฝีมืออีแบมบาลีนจะเป็นยังไง อันนี้เราจะมากินฝีมือตัวเองให้ดูนะคะว่ามันจะแซ่บแบบไหนอันนี้ก็คือน้ำจิ้มทำเองนะคะเป็นน้ำจิ้มมะขามแบบบ้านๆเลยเราเริ่มจาก หนังก่อน อันนี้หนังนะคะ ต้องบอกว่า มันอร่อยมากของมากที่สุด อันนี้กินแล้วไม่คายนะคะจริงๆเพราะเราไม่สามารถทำเล่นๆได้เพราะหมูตัวละแพง <laughs> ดู บอกเลยว่าสูตรใครสูตรมันจริงๆนะคะกับการหั่นหมูวันนี้ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อีแบมบลีนด้วยนะคะทุกคนสามารถทำกินเองได้ที่บ้านเลยนะคะหมูหัน สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบาย